โอ้ยเดาไปเรื่อยผมลูกเป็นเมียกัน คือมันลูกพ่อเห็นข่อยผมยาว
แต่ล่ะคือบ่เห็นพยาบาลเฮากินเหล้าอยู่ไส
จะไปตัดผมมือเดี๋ยวมันแล้ว จะมัน
กำนันเฮาอยู่ไสนี่
จะเชื่อพ้นมาอย่าง
เอิ้นเพิ่นขึ้นมาเทิงเวทีหาหนูนี่นะ เอาตอนเพิ่นลงสมัครกำนันเพิ่นก็ยังว่าพี่น้องต้องการสิใส่หยังใส่เด้อขอแต่ให้เรียกผมนี่เข้าไปแน่ เรียกผมนี่ไปเป็นกำนันแน่ไปเป็นตัวแทนของพี่ของน้องแน่อยากใส่หยังก็ใส่โดนตอนนี้แม่ท้องแฟนต้องการอยากใส่พอกำนัน
ใส่พอดีเนี่ย
ใส่เพิ่นขึ้นมาเทิงเวทีนี่เอากระดาษชู่ๆเช็ดปากให้หนูนี่
โอ้ย
เดี๋ยว
ปล่อยเลือดไหลคนใคร
ว่าต้องหอดพอกำนันดอกพ่อยายย่นเสียไทยก็ได้
บอก ย่านอายบ่เช็ดให้หนูน้อหนูก็ใส่พอกำนันตัว
ทราบว่า
อายเอาน้ำให้น้องกินแหน่คันว่าใส่ได้ ก็บ่กล้าใส่แล้วเนาะบ่เป็นลูกผัวเจ้าของเนาะหมอ หมอรับ อ้าว
เอาหมอคิด
โอ้ยดูตัวนี้นอกจากเป็นไปออมไม่เลี้ยงข่อยยันกิจนามก็พักคนละ ตอนนู้นนี่สี่มือจักคนที่อมเปื่อยหรือบอก โอ้ยหนูว่าสั่นโอ้ผู้จังสั่นคือนิดหน่อยหาเกียร์คือเรียกหนูนั่นจังสี่ที่โอ้ยข่อยอยากให้อยากห้องว่าเว้ย
โอ้ยคันอายกินบ่ได้ก็ต้มแซ่บๆปิ้งแซ่บๆแล้วก็เอาแต่น้ำมันมาตอนนั้นนี่หันมาพุ่น กินบ่ได้อันชั่วแห้งปานนี้ มาน
เนี่ย ก่อนกับพี่น้องมาเนาะผมไปหน้าน้ำเสียมันแรงก่อนไป ไกลๆกันฟังครั้งแรกมาฟังสอยสั่นตึงมีแมงเอ้ยมาซึมอยู่เลยก็คือหน้าบ่อทราย อุ้ยแต่ใบหำมูเนี่ยดีใจ ถ้าเกิดเวทีว่านี่ หลายรอบเลยเด้อของอาจารย์หัสดีของอาจารย์สายยันเหลือนี่ได้พูดบายเลยบายดี จะบายไม่ดี
อันของเจ้าข่อยหานบายใหญ่เพราะว่ามันหน่อย เจ้าข่อยบายก็เหมือนนี้โอ้คนตื่น
บายนะยังเวลาจะว่ามันถ่วงว่ามันน้อยอีกเนอะเดี๋ยวมันสูงอะไร เฮ้ยน้อยมันค่อยกังตัว พระเจ้าเจ้าน้อยดอกอยู่นี่
เอากล้วยละมันน้อย
ของแท้นี่นี่จะบาดมันดูดิ
เอาข่อยบ่ได้ว่าของปลอมได้ล่ะ
มันบ่ทันได้ตายนี่นี่มันมีสิทธิ์อยู่นี่นี่นี่
ข่อยก็ฮู้อยู่ว่าบ่ได้ตาย
ขันบายนี่นุกหนอพักหนอมันก็อยู่นี่ บายเขากักอยู่แล้วเขาก็จะพืชลงลูกชน
มา
มันต้องแอน ว่าพี่ตัวน้อง
ทางงัดทางงัด
แต่ว่าคันของบางอันนี้ข่อยเชื่ออยู่พืชลมลุกบางทีข่อยก็เชื่อ แต่ว่าของเจ้ามีแตลบบ่ลุกจักเทื่อ สั่นกว่า เฮ็ดก็รออยู่เท่าอีก่อยไปหาเฮ็ดให้มันใหญ่คือบ้านคือเมืองเขาได้มั้ย
โอ้ยเอาไว้ปอบไปตัวจี บอกไปเลยบ้าน เนี่ยหมอนี่ก็จะเข้าข้างแล้วพูดอย่างนี้ผมมีสภาพผม แม่มาเปียงกูเลย
ตั้งแต่นมเขาบ่ยังเขาก็ยังไปเห็นมันใหญ่ อันนี้อีหยังคอยค้ำมือแต่ก็อีก่อยนี่ไอ้จังไหนคืออยู่เป็นมาหน่อยๆนี่ไม่ค่อยฟ้าแม่นี้เหมือนสิบเพียงแล้วเป็นเมีย
น้อยของข่อยตัว มันจะผิดไผ แม่นบ่หมอ แม่นบ่เจ้า โอ้ยน้อยก็ของเฮาตัว เราควรภูมิใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ข่อยอยากให้มันใหญ่อยู่ข่อยกอยู่อย่างพ่อเพียง กลับเมื่อบ้านย่ำได้หัวมีหน้าแล้วก็มีแห้งของเราอยู่นี่ได้ โอ้ยบ้างนี่
โอ้ย เมียกับเมียไปเถอะเพราะว่าเป็นนอนไต
ว้า โอ้ยว่าบาปเขาเนาะข่อยก็อยากให้มันใหญ่อยู่ดอกก็บอกของใจเจ้า ของเจ้าว่าจักขนมมันใหญ่ก็ไปเอาซะละ อุ้ยบอกแตงโมแตงโมมันเฮ็ดขึ้นมา
น่ะ มันจังสั่นตัว
อุ้ยข่อยก็หาอยู่หาหมองเฮ็ดอยู่นี่ เจ้าพระกำลังไปฮอดกรุงเทพก็ไปหลายเที่ยวอยู่ไปฮอดระนองก็ไป บึงกาฬหนองคายร้อยเอ็ดชัยภูมิเมื่อคืนก็อยู่เมืองเลยเลาะไม่ ซองออกข้างรถตู้นั่งได้เขาเห็นจักเทื่อร้อยแม่เนาะที่จะเห็นที่นี่ปะยางที่นี่ซ่อมแอร์ที่นี่เติมน้ำมันเป็นหยังยักกูตั้งโรงงานเอาไว้ บักในสัตว์เพื่อน พอดีเพื่อนตัวจะพาพอดี
ว่าจะว่าดูได้รับ
ที่นี่มองออกคอย คอยมาเกี่ยวของกับว่าตัว สร้างเป็นเอาไว้จะคอยน้อยน้อย น้อยก็ไปแห้งก็น้อยที่ข้างก็ที่ มันน้อยทำไม่ได้บอกว่า นี่ไง เจ้าสร้างเป็น
ไอ้ที่มันใหญ่เท่าต้นเผาก็จะขายรถตู้ก็จะขี่ก้อยไปล่ำ
เนาะใช่หรอ
มันจังสิบ่ได้เสียน้ำมันก็จะขี่ก้อยเจ้าไปล่ำรวยรวยรวยไป
โอ้
เอาล่ำมาเนี่ย
เอา
เดินมาได้เนาะ
ไม่ได้